สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับก็วันนี้ก็มาเปลี่ยน บรรยากาศนะครับเป็นยังไงบ้างครับได้ดู หลายๆสูตรแล้วนะครับมีสูตรถูกใจกันบ้างไหมครับเนาะนะครับก็มาดูกันนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดล่างนะครับงวดที่แล้วนี่ไปออกบนนะครับเนาะ7007นะครับ ก็มาดูกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวปรับกล้องก่อนครับว่าผมมาที่ไหนนะครับซึ่ง นะครับนี่แหละครับ ก็งวด โน้นนะครับที่ผมมานี่แหละครับที่นะครับเกือบได้2-3ตัวไปนะครับที่ ออก397 9 395นะครับแล้วผมได้ที่นี่นะครับ375เนาะงวดนั้นนะครับงวดก่อน หน้านี้นะครับซึ่งนี่นะครับต้นไม้ต้นนี้นะครับก็โชคดีมาหลายงวดแล้วนะครับบางท่านนี่มาขอนะครับถูก 3-4 งวดติดมาแล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับแล้วก็นี่เลยครับงวดล่าสุดนี้ครับ ก็จะเป็น นะครับก็ตามดวงเด้อนะครับเนาะเบิ่งเอาตามดวงนะครับซึ่งก็ได้กลับมีโอกาสได้กลับมาบ้านเกิดนะครับก็เลย ลองมาเสี่ยงโชคดูนะครับก็ ขอพึ่งนะครับบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ ขอโชคขอลาภนะครับในงวดวันที่16เมษายนนี้นะครับก็เป็นเลขตัวไหนก็ขอให้เห็นชัดๆนะครับ นะครับก็สมาชิกเห็นเป็นเลขตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับตัวเลขนี่นะครับก็อาจจะตรงตามสูตรก็ได้นะครับลองดูดีๆนะครับดูดีๆเด้อนะครับตาไผตามันนะครับดวงใครดวงมันนะครับเนาะนะครับก็ เห็นเป็นเลขตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับก็ มาต่อด้วยนะครับที่เป็นในชุดล่างนะครับซึ่งงวดที่แล้วนะครับ ก็ที่บอกไว้นะครับเข้าไปบนนะครับก็ ฟังเลขไปน้ำกับเบิ้งไปน้ำนะครับเนาะนี่ครับก็ใครกลับบ้านมานะครับสงกรานต์นะครับยังไงก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ยังไงก็ ห่างๆกันนะครับเนาะ <laughs> นะครับ นะครับนี่นะครับเห็นเลขเป็นตัวไหนนะครับ ผมว่านะครับมัน ชัดนะครับเนี่ย นะครับ ซึ่งวันที่ผมมาขอก็เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์วันที่เสาร์ที่10นะครับเสาร์ที่10เมษายนนะครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะเป็น ผ้าป่าเนาะที่บ้านเกิด ของผมนี่แหละนะครับ ก็จะมีบุญนะครับ ก็สาธุเด้อนะครับก็ถ้า โชคดีนะครับนั่นนะครับก็คงได้เอาผ้าสามสีมาผูกแล้วนะครับเนาะนะครับ ก็มีคน เข้าบ่อยนะครับมีคนถูกบ่อยนะครับมีคนถูกบ่อยนะครับกับต้น นี้นะครับ 3-4 งวดติดนะครับเข้ามาแล้วนะครับ มีคนเคยถูกมาแล้วนะครับ นะครับก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับในชุดล่างนะครับก็ผมก็คัดเลือกนะครับมาจากหลายๆสูตรนะครับเนาะ สำหรับนะครับในชุดล่างนะครับผมก็คัดเลือกนะครับมาจากหลายๆสูตรนะครับก็อาจจะมีถูกใจนะครับไม่ถูกใจนะครับเนาะก็ว่ากันไปนะครับก็ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเนาะ นะครับก็หวังว่านะครับสมาชิกจะโชคดีนะครับกับในชุดล่างชุดนี้นะครับก็ นำไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มือๆเต็งน้อยนะครับเนาะ นะครับซึ่งผมก็เสร็จแล้ว นะครับก็ เด่นนะครับผมคิดว่าล่างงวดนี้นะครับน่าจะเป็น เด่น9นะครับไม่9ก็6มันจะกลับหัวหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็มาดูเลยนะครับก็จะเป็นใน8คู่นะครับ8คู่ที่มี นะครับ ก็จะเป็นนะครับ29 26 19แล้วก็59นะครับ35 38 39นะครับแล้วก็46นะครับเนาะนะครับก็ถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับหรือจะเอาตามนี้นะครับนี่ นะครับหรือจะเอาตามนี้นะครับ หรือจะเอาตามนี้นะครับเนาะ ก็เห็นไหมหรือเปล่านะครับ ที่ผมเขียนมาให้นะครับ โอ้ยไม่น่าจะเห็นล็อกนี่ <laughs> นะครับเดี๋ยวพูดนะครับทวนอีกครั้งนะครับเด่นนะครับคิดว่าล่างไม่ 9ก็6นะครับจับคู่ก็จะมี29นะครับ26 19นะครับแล้วก็59นะครับ35เนาะแล้วก็38 39นะครับแล้วก็46นะครับก็จบแล้วนะครับเนาะนะครับคลิปนี้ไม่ใส่แว่นดำแล้วนะครับเนาะไม่ใส่แว่นดำนะครับแต่ใส่แว่นตาเหมือนเดิมนะครับก็ได้เลยครับคนสายตาสั้นนะครับเนาะใส่แว่นตาดำนะครับเป็นสายตาพร้อมนะครับเนาะ นะครับก็ยังไงก็ขอให้นะครับสมาชิกทุกท่านนะครับโชคดีเนาะกับในชุดนี้นะครับหรืออาจจะเอานี่แหละตามนี้นะครับลองมองดูไกลเนี่ย ผมลองมองดูผ่านๆกล้องนะครับ เห็นตัวใหญ่เลยนะครับเนาะ นะครับก็ยังไงก็ นี่นะครับเห็นร่องรอยไหมครับนี่ นะครับร่องรอยที่มาขอนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ล่าสุดก็ ไม่ขูดที่ใหม่แล้วครับขูดที่เดิมดีกว่านะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับหรือจักรยานเก่าในการรับชมด้วยนะครับเนาะนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครเห็นเป็นเลขตัวไหนนะครับเห็นเป็นเลขตัวไหนนะครับก็สามารถนำไปเลขซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับก็ยังไงนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับสูตรบางสูตรเนี่ยผมก็มันก็มีสูตรมันที่มันมีถึงมันมีหลายสูตรนะครับมันก็มีคล้ายกันอยู่นะครับโอ้ยแต่ก่อนสูตรเยอะกว่านี้อีกนะครับนี่ยัง น้อยอยู่นะครับสำหรับในสูตรนะครับนี่ยังน้อยแล้วนะครับสูตรนะนะครับก็เดี๋ยวก็มีสรุปให้ดูนะครับเนาะถ้าท่านไหนยังดูสูตรอะไรไม่เข้าใจนะครับก็ ดูในสรุปนะครับโค้งสุดท้ายนะครับงวดที่แล้วโค้งสุดท้ายก็เข้าไปนะครับ027เนาะ นะครับเข้า2ตัวไม่เข้าไปเข้า3ตัวนะครับเนาะนะครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับก็นะครับก็ลองดูอีกก็ได้นะครับ นะครับ ก็ดวงใครอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงนะครับขึ้นอยู่ที่ดวงนะครับก็สาธุเด้อนะครับขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในนะครับต้นไม้แห่งนี้นะครับหรืออยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับยังไงก็ วันนี้นะครับผมก็มาขอโชคขอลาภนะครับในวันของวันที่16เมษายนนี้นะครับ ก็ขอให้ผมนะครับหรือสมาชิกนะครับคนที่ดูนะครับขอให้เห็นเป็นตัวเลขนะครับในงวดวันที่16เมษายนนี้นะครับเดี๋ยวผมนำนะครับผลไม้นะครับดอกไม้นะครับผ้าสามสีนะครับเนาะมาผูกนะครับ ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับก็ในคลิปนี้นะครับมีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะใดไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับอาจจะมือไม่นิ่งอาจจะกล้องสั่นยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับไม่ค่อยได้ออกมาแบบนี้นะครับอยู่แต่ในห้องนะครับอยู่แต่ในห้องมุมสี่เหลี่ยมนะครับเนาะนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ